กูถ่ายนะ
แกวจากย่าเลย
<laughs> อุ้ย เอาเอา
เอ้า
อ่ะสวัสดีนะครับผม วันนี้ไม่ได้ มาทำอะไรนะครับ
มาขายของ
มาขายเครื่องกับ ล้อนะครับ ก็เป็นเครื่อง
เครื่องยันมา
กี่แรง แปด
น่าจะแปดแปดแรงนี่นี่นี่
อ๋อนี่นะครับผม แปดแรงนะครับเป็นยันมานะครับ ทั้งสองตัวเลยครับตัวตัวนี้เป็น
รุ่นเดียวกันครับสิงห์
อ๋อรุ่นเดียวกันสิงห์
พยอง
สิงห์ขยอง สิงห์
สิงห์พยอง
สิงห์ขยองเดือนนะ แล้วก็ อ่าสองตัวนะครับขายตัวละ
สามพันแปด
สามพันแปดต่อรองได้ป่ะ
ตัวนี้ไม่ให้แท่น
อ๋อตัวนี้ไม่ได้ให้แท่นนะครับ
แท่นเขาจองไว้แล้ว
อ๋อแท่นกระจองแล้วนะแล้วก็สองตัวนะครับผมขายตัวละ สามพันแปดนะครับ
เดี๋ยวแถมแถมท่อไอดีกับท่อไอเสียให้เลย
เครื่อง <laughs> มันต้องให้เขาอยู่แล้ว
ต้องให้เขาใช่ไหมครับ
แล้วก็ล้อนะครับผมเนี่ยล้อเป็น เป็นล้อนกนะครับ วงสามสิบสองนะครับผม
เอาเหล็กออก
ใบ ห้านะครับก็ใช้งานมาประมาณร้อยกว่าไร่นะครับ ก็พอดีซื้อโครงใหม่ก็เลย ถอดของเก่าสีสังเกตสีนะเพื่อนๆสียังหลุดไม่หมดนะครับ อ่านี่นะครับ
ไม่มีตำหนิครับหน้าแปลนดีครับ
ไม่มีหน้าแปลนดีนะครับรูน็อตดีทุกอย่างนะครับแล้วก็วงไม่มีตำหนินะครับ ใช้มาประมาณ ร้อยกว่าไร่นะครับแล้วก็พอดี ซื้อโครงใหม่มาก็เลยไม่ได้ ขายล้อเก่าไปนะครับเสียดาย เอาง่ายๆเนี่ยเสียดายครับ ขายเท่าไหร่ช่างเอก
สี่พันห้าครับ
สี่พันห้า
ครับ
ต่อรองได้เปล่า
เดี๋ยวกัดสนิมให้ครับ
ราคาสนิม <laughs> สี่พ่นได้ด้วยป่ะ
เอาเดี๋ยวสีโคตรเลย
ก็ล้อยังดีนะครับสำหรับคู่นี้เพราะว่า ซื้อมาก็ใช้ไม่เท่าไรนะฮะโครงมันขายโครงไว้ก่อน ลูกขุบขายไหมเนี่ย ขายให้หมด
ขายขายให้หมด
แล้วก็ลูกขุบแบบของผมนะครับ นี่ฮะ เนี่ย โอ้ทีนี้แสงแจ่มแป๊บเลย ลูกขุบขายเท่าไหร่สองพัน
สองพันครับ
สองพันนะครับก็เดี๋ยวเก็บตัด เก็บงานอีกหน่อยนึงแล้วก็สีพ่นสักนิดถ้าสนใจสนใจนะครับ
ติดนะเนี่ยเครื่องติดนะทุกทั้งสองตัวเนี่ย
อ่าคืออ่าเพื่อนๆนะครับเครื่องติดนะครับผมไม่ใช่ไม่ติด
แต่น้ำมันหมด
น้ำมันหมดก็ยังไม่ได้ลองเดี๋ยวจะลอง
นาน จะลองติด
จะลองติดนะครับ
เดี๋ยวลองเติมน้ำมันดูก่อน
แต่ว่าเครื่องถอดมา เฉยๆนะครับมาก่อนก็ใช้งานอยู่นะตอกน้ำได้นะครับกำลังดีนะ ขายเพราะว่าจะเลิกทำนาแล้ว <laughs> ใช่ไหม
เครื่องเยอะกว่านาไปแล้ว
ออกเครื่องมันเยอะกว่านานะเพราะว่า <coughs> ทุ่งที่บ้าน ช่างเอกเขา
ไม่ทำแล้ว
ไม่ได้ทำนะครับก็เลยเก็บกลับทั้งหมดนะครับ
เดี๋ยวน้ำมาเติมเนี่ย
ก็ ก็เป็นว่าเครื่อง เหลือนะครับตัวละพื้นละพื้นก็ทีนี้ไม่ได้ใช้ แล้วโน่นเพื่อนเพื่อนสังเกตดูตรงโน้นมันจะมีจอดอีกตัวนะครับตรงต้นมะม่วงโน่น แต่มันมันไม่ชัดครับ
เติมน้ำก่อน
ตั้งใจมาขายของนะคลิปนี้ สวัสดีครับคนดูยังไง
สวัสดีครับ
ผมลูกช่างเอกป่ะ <laughs> เนี่ยลูกช่างเอกจำหน้า ไอ้ตัวนี้แหละตัวแสบ <laughs> อ่าเดี๋ยว จะลองติดให้ดูนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นงานใหม่นะครับเป็น
ใบพาย
ใบพายของรถสี่สิบแรงนะครับ สำหรับอู่นี้ทำได้ทุกอย่าง
สามใบ
ไอ้นี่ สามใบใช่ไหม
สามใบครับ
สามใบนะครับ
แบบปรับได้
แบบยืดได้หดได้ใช่ไหม
ใช่ วิ่งหลังถนนได้วิ่งในโคลนได้
อ่า วิ่งวิ่งโคลนได้หลังถนนได้นะเป็น เขาเรียกว่า อะไรอ่ะเขาเรียก
ทางลูกค้าย่ำเทือกเขาสั่งมาครับ
กัน อ่ากระชังลูกค้าย่ำเทือก ที่ผมไปย่ำกันมานะเขาสั่งมา ก็เลย ทำได้นะครับผมนี่อันนี้นาแปนนะครับ แล้วก็เหล็กยังไม่ไม่เสร็จนะครับเพิ่งจะลงมือทำ นะครับใบไปสั่งตัดมานะเนี่ย ช่วงเวลาหมดงานย่ำเทือกนะครับก็รับจ็อบนิดๆหน่อยๆนะผม ไม่ใช่ผมนะช่างเอกก็ทำ อ่าเดี๋ยวลอง ดูเครื่องกันดีกว่า
อู้นั่นนะ
อ่าสำหรับถ้าใครจะแบบซื้อเหมา
ก็แบบเหมาเหมา
เหมาแบบเหมาเหมาเลยครับยกชุดนี่ช่างเอกเขาเหมาให้นะครับหมื่นสาม ก็มีเครื่องสองตัวนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะนี่ลูกเขา เครื่องสองตัว แล้วก็ล้อหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ลูกขุบหนึ่งอันนะครับ หมื่นสามพันบาทนะครับสำหรับ ขายที่จะเหมานะครับเน้นย้ำว่าเหมานะไม่ใช่แต่ถ้าขายแยกก็แจ้งตามราคาเครื่องตัวละสามพันแปดนะครับ ล้อสี่พันห้าลูกขุบสองพันนะครับ ที่ขายเพราะว่าหมดงานน้ำเชือกนะ
หมดไม่มีตังค์กินแล้ว
<laughs> ไม่มีตังค์กิน พูดเล่นนะครับเพราะว่าของมันเหลือใช้นะมันเต็มโกดัง อ่าเดี๋ยวลองตัวแรกก่อนนะครับฟังเสียง
ติดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยจอดไว้นานแล้วเนี่ย
<laughs> อ่าอย่าติว่ามันเก่ามันอะไรนะครับเพราะว่าแล้วก็ขายตาม สภาพนะครับผมก็
ไอ้ลูกน้องจับเครื่องเลยน้องเดี๋ยวติดเส้นติดหรือเปล่าไม่รู้น่ะ
<laughs> มีจับเครื่องนี้
สภาพ
ก็มันราคาสามพันกว่าบาทนะครับเครื่องสามารถเอาไปติดน้ำเอาไปยกเทิร์นติดน้ำได้เลยนะครับ ถ้า
ไม่ติดจะว่ากันนะทีแรก
อ่า อ่าเสียงปั๊มนะครับยังดังดีครับ อ้าวโอเคนะเพื่อน
ติดด้วยอ่ะ ทำได้ไง
ติดนะครับ ก็ถอดมาวางไว้โอ้ประมาณเป็นคราวแล้วนะครับเพราะว่าเก็บจากกลับจากนามาไม่ได้ใส่นะครับ
ไม่ได้ ประมาณเนี้ย พอได้
อ่ะพอได้นะครับผม เอาไปติดน้ำติดอะไรยังได้อยู่นะครับ
ไม่ต้องว่ายน้ำไม่อยาก
อ่ะเดี๋ยวเราเอาไปดูอีกอีกตัวนะครับ อีกตัวนึงยังไม่ได้ใส่ท่อไอดีกับไอเสียนะครับเดี๋ยวจะลองติดให้ดูก่อน
ลองใช้สวิตช์ตัวเดียวกันนะ
อืม <laughs> สวิตช์สตาร์ท
แจ อันนี้ใช้อยู่เมื่อไม่นานเนี่ย
อันนี้ยังไปติดน้ำใส่ถั่วอยู่นะครับ แต่ตัวนี้เอามาวางไว้ประมาณเกือบเกือบคราวแล้วนะครับผม อย่าให้อายเขานะ อ่า บ้าบ้า ติดมือนี่นะเพื่อน ผมว่านะครับสำหรับไอตัวยันมาเนี่ยจะเก่าจะใหม่ยังไงมันก็เล่นติดมือนะครับ ไม่เหมือนคูโบต้านะ
เสียดายมันย่ำเทือกไม่ไหว
แต่เสียดายมันยำเสือกไม่ไหวนะแรงมันน้อยนะครับเอาไปติดน้ำได้นะผม ถ้าท่านใดสนใจจะซื้อนะครับ เบอร์โทร เอก
โทรหาสายทำมาหากินเลย
มาโทรหาทำไมเราก็ได้คุยกับเจ้าของ
เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาครับผม งานเยอะเห็นไหมเนี่ยงานผมทำงานตลอดทั้งวัน
เออ อะไรทำงานทำงาน
ไม่ค่อยได้ดูโทรศัพท์
ก็เพื่อนๆคอมเมนต์มาได้นะครับขอผู้ที่สนใจจริงๆนะครับ เอาแบบว่าอยากได้จริงๆนะ
ยิ่งไวยิ่งดีครับเพราะว่าเงินไม่ค่อยจะมีแล้ว
หรือ หรือจะเหมาไปเลยก็ได้ครับสามสี่อย่างนี่หมื่นสามนะครับผมอ่ะก็โอเคนะเพื่อนๆคลิปนี้ ก็มาขายของนะครับไม่ได้มาย่ำน้ำไม่ได้อะไรทั้งนั้นเนี่ย ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ